แน่ถึงตายน้องเอ้ยน้องไปทางไผทางมันปล่อยฉันตามเรื่องเครื่องใจแล้วแนวใดก็ต้องว่าเราพบกันชาติหน้าตอนนี้นางเงาเอ๊ะตัวเราเขาสร้างมาทำไมเอ๊ะตัวเราเขาสร้างมาทำไมทิ้งไม่มีเยื่อใยปล่อยหัวใจลอยแพโอ้กำไหนใครนอเป็นคนแต่งท่านจึงแบ่งแต่แก้ให้แต่ถุงคิดดูมีคุณป้ายังสร้างมากับคุณลุงคิดดูมีผ้าถุงยังสร้างมากับกางเกงมีเปลืองแล้วมีเงินสวมกอมนี่มีแต่สากซ่อมบ่มีเข่าเตาดำมีโพปั๊มปัดขาดเจ้ากระเทียมดอกน้องเอ้ยน้องเกิดเป็นคนบ่มีสองหอนหรือสิทำใดไผเด้นอมันมาเป็นคนปั่นสีฟันหัวขาดแรงเฮ็ดให้ของที่แห่งไปน้องน้ำอยู่ใสอยู่ไกลไกลน้องไม่กำลังขุดอยู่ไกลไกลน้องไม่กำลังขุดมีรถดุดจักคันไปซอยกันก็ยังได้ นางเอ้ยนางหรือเขาไถถูแล้วโคนนาอย่างที่พี่มีป่าโคกังให้นางเลี้ยงใส่น้องคาหากน้องต้องการสั่งเร็วไว้ถ้าหากน้องต้องการสั่งเร็วไว้พันป่าในป่านินยากินมันกลางสีพรว่าป่าตาเพี้ยนเขาเก่งกับพงเดี๋ยวจะเอาใส่ให้เลี้ยงป่าคอกังมันกินแล้วไข่กลางกินแล้วล่ะไข่กลาง เอาล่ะขั้นมาบัดนี่เพิ่นว่าคนเกิดมามันแสนถูกแสนยากพอก็พอเพิ่นว่าแสนลำบากมันห้อยเป็นพันเป็นพวกมนุษย์ที่เหม็นสองขาตาตีกินดินแล้วยังก็พากันขี้ขากันแท่งกันแม่ยิ่งพขาสั้นผู้ใต้ขาเหยียดมือใดนอเพิ่นว่าผัวเมียเกียดกะนอนไผนอนมันบ่เกิดมีขาสั้นขาเหยียดขากูนี่แหละที่นอนหนาบูดยูโยก็คือบ่จักกันขั้นมือใดล่ะเพิ่นนั่นขาสั้นขาคู่ขาเหยียดเกิดพบพอเกียดผัวจากขึ้นจาคนเกิดมาเหตุกันคักๆมีบทโศกบทลากบทกูบทงอนปานว่าเล่นลาค้อนควบผากินยอแม่นดีหลีนี่จังแม่นได้พอหากบ่แม่นผมผัวลังเถื่อนั่นยังก็เป็นตาหัวลังเถื่อนั่นยังก็เป็นตาไห้บ่จักเจ็บจักไข่บ่จักดีนจักข้างใหญ่เป็นเท้าขึ้นนางขึ้นมาหากูขั้นหากันและก็อยู่สั่งกันและก็หนีย่ามใจดีปัดขึ้นมาฟาดอีกจังเป็นไรสิ่งดอกมนุษย์สองขาเกิดขึ้นมาและกินนมน้ำแม่ใหญ่มาแน่ละหากินเราเองเป็นครอบครัวและก็เสียงความมีความห่างจนที่บ่ได้ย่างหัวแหลนกลางตีนคนเกิดมามันหอยหุบหอยเสียกมิฉะนั้นเพิ่นจังว่าขั้นไผดูเฮ็ดเวียกก็มีเงินมีคำได้มาแล้วหูจักเก็บจักกำกับพ่อกินพ่อใช้ขั้นไผขานบ่ได้มันเป็นธรรมดาขั้นไผมีวิชาหากินได้ง่ายย่ามถูกมาคนนายย่ามได้คนสั่งถาลำมวนคนก็ฟังเสียกันโผกโผกบัดนี้เมื่อละกังโกคนจมเสียดายลำบ่มวนเขาก็ปล่อยให้ตายจ้าสำจ้าขามีลังเสือน่ะพี่น้องก็เป็นบ้าหมอลำหมอเขียนจังบ่ฟังเด้อเจ้าอย่าฟังเจ้าฟังในผู้ฟังดอกเป่าเพิ่นจังว่าคนเกิดมากินเขาก็จังอยู่ยืนนานถ้าบ่มีอาหารในบรรเทาชีวิตเกิดมาแล้วก็ต้องมิดแจบอยู่คุ้มฝังชีวิตยังต้องหากินหาอยากเพื่อเลี้ยงท้องเลี้ยงปากนี่ให้อยู่สุขีถ้าผู้ใดก็บ่มีดินร่อนจนเมื่อยคือเขาต้มจนเปื่อยขอบอยากมีกินหารับนี่ละรับสินเป็นเพราะความอยากของกับปากมันบังคับจิตใจไกลหรือไกลแหละขึ้นเทิงลงลางเดินหรือยางขึ้นรถลงเรือลงภาคใต้ไปเหนือหากินบ่อยู่จนได้ภาคจากครูเคยฟัดเคยแท่งย่ามมือแรงจนได้กำของหอนก็ต้องอดสากรซ้ำได้กลับเมื่อถ้าเงินเหลือเดือน100 200จังผ้าหมอเสียงหน่อยเมื่อแย่หูนังใส่เงินเบิดบ่ยั่งก็ต้องหามาใหม่เกิดมาจนพอใหญ่มันก็ต้องทำกินบ่จักหนีจักสินเงินดอกลอยละหาต้องย่อมเป็นกี่ขารับใช้คนรวยผู้บ่ช่วยก็ค้าขายไล่ลองข้าถือกองกับพ่อสวยพ่อสอยเหตุบ่ถอยกับพ่อกินพ่ออยากพ่อเลี้ยงท้องเลี้ยงปากเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียรวยขึ้นแน่เขาก็เอิ้นนายเฮียเศรษฐีร้อยล้านได้เป็นเจ้าของห่านก็มีหน้ามีตาผู้ลังคนเฮ็ดบ่ถือจังว่าเหลือหำกับสาก
แม่นแล้วความนี้มันก็แม่นแต่ใดแล้ว
แนวตัณหาผ้าอยากเดี่ยวดินผ้าไปหวังเอาผลกำไรก็จนคนเขาเบื่อคือพวกขายของเสือหวังได้เงินงามงามเรียกเงินเสือเดือนสามสิ้นปีก็จะงบปีได้เก็บเงินครบปานได้เงินหมาสำบายโพดค้าขายไล่ลองปีได้เก็บเงินเก็บข้ามได้ถือต้องมันเป็นจังสั้น
มันก็บ่แม่นแล้วคันเว้าจังซั่นคันสิว่าเว้าได้เงินหมาว่านี่แหมคันแนวเอามาขายเส้นให้ไผเขาสิบ่เอาแหม
พวกได้ พวกได้มีปัญญาก็หากินคนโง่แนวคนโง่ก็เป็นทาสคนรวยเดือนสามมาบ่จะคาสินกล้วยบ่จะคาปุ๋ยเข่าลังคนเสือห่อนเหล่าผ่ามุงแพร่ไหมขายก็ไว้คนซื้อก็ง่ายห่อนย่ำใจก็ได้ตามสัญญาเลยขึ้นซื้อลือซ่าซิ่งกันคันแกงมีอีหยังแบ่งขายเพื่อลงทุนซื้อเงินสดมาหมุนละขายเป็นเงินเสือผู้บ่เคยจักเทือก็ล่องเมืองนำเขาพอใหญ่เผาอยู่ทั้งอำเภอเมืองนี่ก็เป็นบาพวงขายมุงเดือนสามขอบอยากได้เงินงามกำไรทบเคิงล่องเฮ็ดเบิงนั่นหมู่เฮ็ดคือดีจนเขาได้เขามีเฮือนซ่านบ้านซองตื่นเช้ามากก็ขึ้นรถยองยองขี่มอเตอร์ค่าออกบ้านนอกบ้านหน้าซื้อมุงบ่ครับเดือนสามเก็บขลับบ่ได้เอาเงินไว้ เข้าบ้านใดก็ขายดีขนาดนี้แนวอีพอแนวบ่ได้จ่ายเงินพร้อมผู้ลังคนก็เอาศาสตร์ปูไว้เซิ่งกันพ่อใหญ่พันเอาทั้งมุงทั้งศาสตร์คนเดียวนี่ฉลาดบ่คือเก่าข้างหลังถ้าไผบ่ระวังบอกเลยคือแจบพ่อใหญ่เผาเล่าแสบเงินเสือเดือนสามย่ามไปถามมันบ่ได้คือมักผู้ลังคนก็ลักง่ายบ้านนี้สามันเป็นจังซั่น
บ่ว่าแล้วพอลบได้ก็ลบไปพู้นแล้วของเงินเส้นว่านี่แหม
<laughs> ล่างคนเห็นเฮามามันก็หนีไปลี่ทำท่าคือไปขี่จนว่าเฮาเมื่อผู้ล่างคนว่าเงินเดือนบ่เหลือเอาไว้เดือนหน้าขั้นหางเฮาสีขากะย่านผิดกฎหมายจำเป็นย่านให้มันเอามันเถื่อไม่ขั้นสิจับเอาไก่กับผัดบ่จุบกันขั้นสิสีเมียมันก็ย่านเสียเงินตืมเป็นจังซั่น
โอ้ยบ่ว่าแล้ว ขายมุงสามดังนี่สิจุบบ่ลองมาแปะเบิ่งติล่ะโอ้ยแต่ใดแล้ว
กุ้มใจมาแล้วก็เดิมฟาดบักสองสาวแก่ปวดหัวดำข้าวขอเป็นบ้าเงินเสือลงคนถามเก่าเถือก็ว่าบ่ท่านมีให้เฮาหนีบ่หนีเฮาสิหาให้หมู่ของม่วนซื่อนั้นยังอยู่บ่ได้เอาไปใส่คันมันบ่ทันใจก็เอาของเมื่อแม่อยากได้มุงก็แก้ไปโหลดของตัวยั่วให้เฮาโมโหทำทรงบ่ห่วงสาดปูอยู่ห่มวงผืนสื่อเอาไปเฮาปูนางฝิงไฟขาดแน่เล็กน้อยมุงก็ดำบ่คอยสื่อบ่พ่อปีสิบ่ดำจังใดผัวพัดเอาเซ็ดมีผัวไปเมียพัดเอาเซ็ดสากมันเป็นของธรรมดา
โอ้ยบ่ว่าแล้ว แนวของใดซื่อๆเสียวเฮ็ดจังไดก็ได้ตัวแม่ไว้บ่ได้จ่ายเงินแม่
จะมาแล้วแต่เฮ็ดเนาะเว้าน้ำของเสือนี่ใครที่เจ้าบ่หากถือกินม้าตายศูนย์หลายขีดกับไฟจูดมันต่อหน้าตัว
โอ้ย